สวัสดีนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูสังขยาอะไรคะ สังขยาฟักทองวันนี้จะเป็นสังขยาไข่ทั้งใบหรือว่าไข่ทั้งลูกนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้ไข่ ไข่ไก่นะคะทั้งฟองปกตินั้นสังขยานะคะถ้าจะให้มันเซ็ตตัวดีหรือให้มันมีความแน่นอย่างเงี้ยเขาจะนิยมใช้ ไข่ไก่เอ้ยไข่เป็ดทำนะคะเพราะไข่เป็ดปริมาณลูกก็โตด้วยนะคะ จะทำให้มีเนื้อแน่นด้วยนะคะหรือจะใช้ผสมกันก็ได้นะวันนี้นะคะอุปกรณ์ที่จะใช้ง่ายๆเลยนะคะก็จะมีตัวลังถึงตัวนี้หรือบ้านเราเรียกว่าซึ้งใช่ไหมคะซึ้งหนึ่งนะคะอ่างผสมนะคะ มี ตะแกรง ตาถี่สองชั้นเอ้ยไม่ใช่ตะแกรงสิกระชอนตาถี่สองชั้นนะคะตัวนี้ แล้วก็มีถาดสำหรับอบนะคะเป็นถาดสี่เหลี่ยมสำหรับใส่หม้อนึ่งนี้ได้หรือจะเป็นตัวฟอยล์ขนาดที่ตามที่เราต้องการนะคะหรือบรรจุภัณฑ์ตัวนี้สามารถนึ่งได้เลยนะคะ ก็จะมีมีดแล้วมีตัวแซะขนมถ้าเราใส่ลงในถาดหลังจากที่ขนมของเราเซตตัว นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพายยางค่ะอาจจะช่วยในการแซะขนมเราได้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำขนมเลยก็คือจะเป็นตัว ช่างตวงนะคะ ช่างตวงตัวนี้ซึ่งเด็กๆรู้จักกันดีแล้วตัวนี้จะเป็นถ้วยตวงของเหลวนะคะ ตัวนี้จะเป็นถ้วยตวงของแห้งไว้ตวงแป้งนะคะอันนี้เป็นช้อนตวงนะคะขนาดรู้กันแล้วนะคะ ส่วนผสมถ้าเป็นไข่ทั้งฟองไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวแป้งนะคะไม่เหมือนกับไข่ขาวถ้าเป็นไข่ขาวทั้ง ทั้งหมดเลยในหนึ่งกิโลต่อสูตรนะคะเราจะต้องเติมในส่วนของแป้งลงไปเพื่อให้เนื้อของขนมเซตตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสังขยาวันนี้จะไม่เป็นสังขยาทั้งลูกจะเป็นสังขยาที่เราหั่นเป็นเนื้อของฟักทองออกมาเป็นชิ้นๆแล้วใส่รอยลงไปนึกออกไหมคะ อ่ะบางทีอาจจะเดี๋ยวเราจะลอยลงในถาดนี้เลยนะคะ น้ำตาลที่เราใช้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะน้ำตาลมะพร้าวตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบเหลวหรือแบบก้อนตามใจเลยนะคะ กะทินะคะถ้ามีตาอร่อยดีก็ใช้ตาอร่อยดีถ้ามีตา ชาวเกาะก็ใช้ชาวเกาะนะคะถ้าตามบ้านมีเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น ใบเตยค่ะเอาไว้ขยำกับตัวของไข่เพื่อไม่ให้มันมีความคาวเนาะลดความคาวขึ้น นี่เดี๋ยวเราจะทำการปอกก่อนนะคะแล้วก็หั่นเนาะ ถุงมือวันนี้นะคะใช้ถุงมือในการขยำไข่ หรือใช้มือของเราเป็นก็ได้นะคะไม่ว่าการถ้าล้างให้สะอาด นะปัจจุบันนี้นะคะถ้าเราไม่เกิดการขยำอย่างแบบนี้นะคะเราสามารถใช้ตัวทุ่นแรงของเราก็คือเครื่องปั่น
ปวดแขน
เครื่องปั่นในที่นี้ก็คือเอากะทิใส่ลงไปในไข่แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลที่พอเข้าละลายกันแล้วแล้วก็ปั่นปั่นปั่นให้เกิดฟองเสร็จแล้วนำมากรองค่ะ
อาสูอย่างนั้นวะ ปวดแขน
กรองใส่ในนี้หรือจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะกรองสักรอบสองรอบนะคะ ขนมไทยจะต้องมีความหวานนำถูกไหมคะแต่ครั้นี้นะคะถ้าหวานจนเกินไปนะคะคนกินนะคะก็จะ เลี่ยนเพราะฉะนั้นนะคะคุณครูจะตัดด้วยเกลือเกลือไทยเล็กน้อยเกลือไทยก็คือเกลืออนามัยเนาะเป็นเกลือสมุทรนะ เกลือที่ถุงบาทของบาทบ้านเรานะเกลือตัวนี้เกลือหยาบๆแต่ไม่ใช่เกลือเม็ดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลงมือปฏิบัติกันเลยเนาะสำหรับวันนี้ สังขยานะคะจะเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดแล้วก็ ไม่ได้ต่างกับตัวของหม้อแกงเลยนะคะเพียงแต่เพิ่มส่วนของหม้อแกงเจ้าก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำของหอมใช่ไหมคะของหอมที่เราเจียว นะไม่เกี่ยวกับหอมดองนะ
มันเกี่ยวหอมนะครับ
หอมเจียวเนี่ยเจียวหอมเนี่ยนะความเหมือนที่แตกต่าง แต่ตอนนี้นะคะน้ำ ที่เราเตรียมไว้นะคะนึ่งแล้วเราจะเทลงในถาดนะคะ ใส่ไปประมาณสามส่วนสี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเราจะเอาฟักทองของเราใส่ลงไปเนาะอ่ะเอาฟักทองมาค่ะ หยิบฟักทองมา รวยเลยลูก ชอบมากก็ใส่มาก ไข่ทั้งฟองเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าเนาะถ้าเป็นไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้น นี่นะคะขนมของเรานะคะ ได้เวลาแล้วหลังจากที่นึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะเราจะทดสอบโดยการเอาส้อมเนี่ยนะคะ เสียบลงไป ตรงขนมของเรา ถ้าไม่ติด ส้อมขึ้นมาแสดงว่าขนมของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกลงแล้วนะคะอ่ะ เอาน้องหนีก่อน ยกลง สวยงามมากเลยนะคะไข่ทั้งฟองลักษณะก็เหมือนไข่
พุดดิ้ง
ขนมเราหลังจากที่รอให้เซตตัว พออุ่นนะคะจริงๆเราต้องข้ามคืนหรือว่าต้องรอให้เย็นสนิทเนาะเราถึงจะตัดแต่ด้วยเวลาของเราวันนี้นะคะคุณครูต้องเอ่อตัดก่อนตอนนี้นะคะเราจะใช้มีดหรือเป็นมีดที่เป็นคลื่นเนาะเพื่อที่จะตัดขนมในหนึ่งถาดนี้นะคะถ้าเป็นมาตรฐานแล้วจะได้อยู่ประมาณสามสิบหกชิ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับภาชนะที่เราจะใส่หรือว่าแพคเกจจิ้งของเรานะคะ เพราะนั้นแล้วนะคะครูจะตัดครึ่งตรงนี้ก่อน
ตัดตัด
ตัดแบบสไลด์เนาะ เพราะเรามีฟักทองอยู่ ต้องมีดคมๆนะนี่มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะ ขอผ้าเช็ดมือผืนหนึ่งครับ อันนี้เราจะแบ่งเป็นสามส่วนของตรงนี้แล้วกันนะคะ
พี่น้อง
ดีไหมคะ
ดีครับแต่
อ่ะ เป็นสามส่วนเช็ดทุกครั้งเวลาปาดขนมนะคะ
มันล้นข้องฮะ
ก็ยังไม่คมอีกเห็นไหม
เปลี่ยนหมด เนี่ย เปลี่ยนหน่อยเดียว เกี่ยวเลยถ้าจะได้
นี่ก็คาดคะเน นะกัน
แฟตเป็นนิดนึง
มันเนี่ยมันหูอยู่ดีกว่ามันมีไข่ก้านเนี่ยมัน
ถ้าเซตตัวมันก็จะ ดีกว่านี้เนาะด้วยเวลา เนี่ยฮะสังเกตว่าถ้าเป็นไข่ ไข่ไก่เนี่ยนักเรียนควรจะเติมแป้งลงไปนิดนึงได้เนาะ มันจะมีความอ่อนตัวนิดนึง และจากนั้นนะคะเราจะใช้ อันนี้นะคะตัวนี่ขนมเนาะ ตักแบบนี้หรอก ก็จะได้ขนมนะคะแล้วนำมาใส่กล่องภาชนะของเรา นะคะ